สวัสดีครับ สวัสดีครับ พามาชมเอื้องสายหลวงลาว นะผมสายหลวงลาว โอโน่กำลังออกดอกกอใหญ่ๆ กอใหญ่สวยมากครับผมรากสมบูรณ์ นะครับ ตรงนี้ก็ใหญ่สวยเหมือนกัน ยาวเป็นเกือบสองเมตรนะครับผมยาวมาก ออกดอกสวยสะพรั่งมาก นะครับ <coughs> อันนี้คือใหญ่อลังการมากนะฮะเป็นแพร มียอดแตกเต็มทั้งสองอันนะครับ สมบูรณ์ทั้งหมดมีตะเกียงนะครับ ดอกหอมที่สุดนะครับสายหลวงลาวนะ ดอกหอมที่สุด ใครสนใจงานกอสวยๆอย่างนี้นะครับผม โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผม แต่ละกอผมคือแบบ อลังการมากเนาะ อลังการมาก ผมจัดส่งให้นะใครสนใจ สอบถามราคาได้ครับผม สอบถามราคาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผม แอดไลน์มาเบอร์นี้เช่นกันที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะ สำหรับเอื้องสายหลวงลาวเนสเตอร์ตัวนี้ นี่นะครับโคตรสวยเลย อยากให้เห็นดอกใกล้ๆแล้วอยากได้ให้ดมกลิ่นดอกครับคือแบบอลังการมากครับ สวยสมบูรณ์ครับ โทรมาได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับ สำหรับเอื้องสายหลวงลาวเนสเตอร์ดอกสีชมพูสดสวยเข้มครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์นะให้คนละไลค์กับเรา นะครับกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เรากราบขอบพระคุณครับ